มาแล้วโอ้ยแล้วกัปตันบังบอลหนีครับกลัวหมาครับ
เดี๋ยวโค้ชเต้สั่งแล้วนะครับ
โอ้ยเป็นเจ้าบินได้ครับ
เข้ามือคนภาคครับ
มาที่ลามอส
ยัดไปเลย โอ้ยโอ้ย
โปดโอ้ยโอ้ยยังดีอยู่ครับแล้วจังหวะนี้ พาคินเก็บบอลโอ้โหแล้วบอลแรกดี
โอ้ย ยอดน้องเรา
มาที่อเล็กโอ้โหเอาแล้วครับอเล็กอเล็กโอ้ยหลบเนมาครับ
เอาแล้ว มหาเทพตัวหายโอ้ยเตะออกข้างเองนะครับ
ห้ามพูดคำหยาบนะ ต้องครับ
ได้เลยค่ะคุณหญิง
ตอนนี้คนดูสี่พันคนครับ
เอาละครับมาจากวันนี้ยังไงยังไงยังไงมาได้ได้ได้ฟาวไป
โอ้ล้มทั้งยืนครับ ลงไปนอน
ฟาวโอ้ยจากวันนี้โค้ชชาติต้องเป็นฟาว
เม็ดยา โอ้
กรรมการชาตินะครับเป่าให้เป็นฟาวนะครับขอโทษนะครับ
ทีมรวมเพื่อนนะครับ
ต้องขอโทษขอโพยกันครับ
มาแล้วน้องอเล็กครับน้องอเล็กวิ่งโอ
เบอร์สิบเอ็ดน้องอเล็กมาแล้วเฮ้ย้เฮ้ยเฮ้ยถ่ายมาถ่ายมายังไงไปได้อยู่
ย โอ้ยโอ้ยเนมาครับ ชื่อน้องเนมานะเปิดมา
น้องอเล็กไปแล้วอเล็กอเล็กอเล็กโอ้ยไม่ทัน
อเล็กอเล็ก ยังเข้ามือผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตู
หัวขึ้นมามา
หวดขึ้นมาแล้วโอ้ยแล้วปล่อยวันตกครับ
กดมาแล้ว
เรียบเรียบ
โอ้ยยัง
ยังอยู่ครับน้อง
ยัง
โปรด
โปรด
เยอะนะ
กระโดดตบ
เอ้ย
น้อง
น้องโปรดกระโดดเตะมานะครับ น้องโอซิลโอซิลโดนแย่ไปจังหวะนี้ แล้วปล่อยให้ทีมรวมเพื่อนเล่นครับ
มีใครดูบ้าง
เขาบอกว่าสี่พันคนไง
ไม่ถามว่ามีใครดูบ้าง
สี่พันคน
ไม่รู้ เราไม่สามารถรู้ได้ว่าใคร
แฮน
แต่แป๊บพระเจ้าบอกว่าชุดใหญ่เลยนะ
อะไร
ถล่มยับ
ตอนนี้แผ่นดิน
แผ่นดินกดเลย
โอ้ยปั่นมาให้ใครก็ไม่รู้แทนบอล
แฮน โค้ชชาติไม่แฮนครับไม่ให้นะครับ มือชิดตัวนะครับ
อ่าไม่สมควรจังหวะนี้โปโดยยัง
หวด
ออกหลังมาอยู่ครับ
นี่โค้ชชาติสั่งแล้ว ประกบ man marking เลยนะ เอาลามอสนะไปปิดกองหน้าไปเลยครับ ไม่ให้ได้เล่นเลยนะครับ
ไม่ยอมไม่มีใครไล่แล้วน้องอเล็กต้องไล่เองครับโอ้โหแล้วปาดเข้ากลางแบบแผ่นดินเก็บได้เก็บได้แล้วบอลลั่นไปหน่อยมาที่พาคิน
โค้ชชาติต้องสั่งนะครับเพราะเขาคล่องจริง พาคิน
พาคินรอบอลไปหน่อยครับมาพาคินอีกรอบหนึ่งพาคินอีกรอบหนึ่งเขาไวกว่าเขาไวกว่า
รอบอลนะครับ
โอ้
ฟาว
เล่นอย่างนี้ครับล้มทั้งยืนครับน้องพาคิน
พาคินจะยิงเองไหม ยิงเองครับดูครับดูดูให้ลามอสไปคุมเลยครับ พาคิน
พาคินเปิดมาโอ้ยเช็ดคานออก
โก้ ครำคาญนะครับ
ไม่เล่นแล้วตอนนี้นึกว่าเล่นแล้ว
เอายูโรไปทิ้งหน่อยดิโตโน่
เปิดมาแล้วมาแล้วจี้มาแล้วพาคินโดนหลอกครับโอ้โดนหมดเลยครับ
ลามอสดักอย่างเดียว
เหลือหลังตัวเดียวครับ สามหนึ่งขึ้นมาแล้วครับเรียบยังอยู่ครับน้องเลยังบล็อกไม่ได้แล้วไปแล้วตัวจี๊ดโอ้แล้วตัวจี๊ด้โดนอัดครับ
โอ ยยูโรยูโร
ตัวจี๊ดไวจริงๆครับแต่ว่าไม่ทันบอล ไปโปดไปอีกรอบครับดึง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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพาคินพาคินอัดไว้ก่อนแล้วมาที่โปดโปดโอ้โห
เอา
มาตรงนี้เกือบเข้าครับ
เก่งมากเสมอ
จบเกม
จบแล้วเดี๋ยวให้ดูหน้าคนภาคสุดหล่อครับ ดูครับ เป็นเปลี่ยนชุดห้าแปดลงมา ขอโทษนะครับ
หยิบกระป๋องมาดิ นี่ นี่
กัปตันครับกัปตันบอสนะครับ ยอด
ยูโรยูโรยูโรเก็บเดี๋ยวน้องบ่ะ ยูโร
ดูมันทำอะไรของมันนะ
โอ้โหมากิ้งก่าเพชรครับ กิ้งก่าเพชรครับ
โอ้ยโอ้ยช่วยกู
คนภาคล็อกมาครับ
อ่า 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 โนโน
โอ้ย
เร็วเร็วแม่สินแม่สิน
ก็ลุกขึ้นมาดี
กูจะลุกไงล่ะ โน เร็ว
ได้
เร็ว
ลุกได้